โอ้ เออฉันต้องขอบอกไว้เลยนะคะว่าฉันตื่นตั้งแต่ตีสี่เพื่อมาแคสหนังเรื่องนี้แล้วก็ อืมฉันคิดว่าฉันน่าจะได้เล่นเป็นบทออโรรา แบบนี้ค่ะ เพราะว่าหน้าฉันก็ได้นะคะ แล้วก็ฉันก็อยากจะเล่นบทออโรรามาก แต่ว่ามันก็มีอีเด็กที่ไหนไม่รู้แล้วค่ะ มาแย่งบทไปก่อน ฉันก็ ชวดไปนะคะ ฉันไม่เข้าใจผู้กำกับนะคะ ว่าทำไมไม่ให้ฉันเล่นบทนี้ทั้งๆที่ฉันคิดว่าหน้าฉันก็ยังเต่งตึงอยู่ดี แล้วก็ ฉันก็ไม่ได้แก่อะไรนะคะ ก็แค่เลยวัยแซยิดมานิดนึง ฉันก็น่าจะสามารถ เล่นได้ค่ะ เออในเรื่องของการเตรียมตัวนะเหรอคะ เตรียมตัวก่อนเข้าบทฉันก็ไปหาหมอแล้วก็เอ่อ อัพหน้า อัพหน้า ฉีดโบบ้าง ฉีดปาก ฉีดโหนกแก้ม ทำทุกๆอย่างนะคะ ให้หน้ามันสวย แล้วก็ฉันคิดว่า ตอนนี้ก็บูม หน้าก็พังเหมือนทุกวันนี้นะคะ ฉันไม่แน่ใจ